สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ7สายพันธุ์สุนัขไร้ขนน่ารักขี้อ้อน สุนัขไร้ขนเป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ขนสัตว์ครับ เพราะมันไม่มีขนที่ร่วงหล่น ผิวหนังของพวกมันนั้นจึงไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ครับ แต่สุนัขเหล่านี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เช่น การทาครีมกันแดด การอาบน้ำ และก็การทำความสะอาดผิวหนังครับ แล้ว7สายพันธุ์นั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. Xoloitzcuintli หรือว่า Mexican Hairless ครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์โบราณจากเม็กซิโก มี 3 ขนาดนั่นก็คือเล็กกลางใหญ่ครับ เป็นสุนัขที่ฉลาด ขี้เล่น รักเจ้าของ เหมาะกับทางเลี้ยงในบ้านและก็นอกบ้านเลยครับ ต้องการการดูแลผิวหนังเป็นพิเศษ มี 3 สายพันธุ์นั่นก็คือ หางมีขน หางไม่มีขน และก็ขนยาวครับ 2. Chinese Crested มี 2 ประเภทครับ คือหางมีขนกับหางไม่มีขน ขนาดเล็ก ขี้เล่น ฉลาด ฝึกง่าย ต้องการการดูแลผิวหนังพิเศษครับ เป็นสุนัขที่ไม่เหมาะกับอากาศหนาว 3. อาร์เจนตินาปิล่า เป็นสุนัขที่ค่อนข้างหายากครับ ขนาดกลาง สง่างาม ฉลาด เอารักเจ้าของ เป็นสุนัขที่ต้องการการฝึกฝน เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่กว้างครับ 4. เปรูเวียนอินคาออร์คิด เป็นสุนัขที่หายากเช่นกัน ขนาดกลาง สง่างาม รักเจ้าของ และก็เป็นสุนัขที่ค่อนข้างเงียบสงบครับ ต้องการการดูแลผิวหนังเป็นพิเศษ เป็นสุนัขที่ไม่เหมาะกับอากาศหนาว 5. American Hairless Terrier เป็นสุนัขขนาดเล็กครับ ที่มีความขี้เล่น ร่าเริง ฉลาด ฝึกง่าย เป็นสุนัขที่ไม่เหมาะกับอากาศหนาวเช่นกันครับ 6. African Hairless เป็นสุนัขที่ค่อนข้างหายาก ขนาดกลาง สง่างาม รักเจ้าของ ฉลาด ต้องการการฝึกฝนครับ เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่กว้างขวาง 7. ดัลมาเชี่ยน เป็นสุนัขขนสั้น ขนาดกลาง มีความฉลาด ขี้เล่น ร่าเริง ฝึกง่าย มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ครับ นั่นก็คือลายจุดของเขา เป็นสุนัขที่ต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ7สายพันธุ์สุนัขไร้ขน สุนัขทุกสายพันธุ์ต้องการการดูแลโดยใส่การฝึกฝนและก็การออกกำลังกายครับ ข้อดีของการเลี้ยงสุนัขไร้ขนนั่นก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ขนสัตว์ ไม่ต้องกังวลเรื่องขนร่วง ดูแลรักษาง่าย อุณหภูมิร่างกายของพวกมันนั้นจะเย็นกว่าสุนัขทั่วไปครับ เหมาะสำหรับอากาศร้อนนั่นเอง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ